เสียนใหญ่ๆของแม่เบี้ยนะคะ เห็นไหมคะด้านบนสุดเลยนะคะ
โอ้
ถ้าเรามองมุมนี้ก็จะคล้ายถ้ำนาคานะคะ
วังนาคี
ที่จะเป็นสามลำตัวที่ขดอยู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้คล้ายๆเนาะ
เข้าไปสัมผัสด้านในได้นะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเราไม่สัมผัสเราก็จะเดินต่อ
อันนี้เส้นทางขึ้นนะครับ วังนาคิน เป็นเส้นทางที่นะครับ เด็กๆนะครับวันนี้จะเดินทาง ไปสู่น้ำตกกินนารี
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ทางไปเหรอเนี่ย ไปดูไปดู
จ้า
โอ้ ไปทางนี้เหรอครับ
จ้าไปทางนี้ค่ะ
อ๋อไปทางนี้ อุ้ยไปทางนี้
มาค่ะลูก
อ่ะไอ้ย่าค่อยๆเดิน
เกือบหลงว่ะพ่อ มาเลยค่ะมาเลย
โอ้โนเกียระวังเด้อ จับดีๆจับดีๆ
เออไม่รู้
<coughs> โอ้นี่ทางมานะเนี่ย
จ้า
โอ้โห adventure ไหมโนเกีย ระวังลื่นระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะอย่าย่าระวังลื่น โอ้โหนี่ เรากำลังเข้าป่าดงดิบนะฮะ บนอะไรนะบนภู เอ่อบนถ้ำนาคานะครับ เราก็จะปรากฏเห็นหินนะครับที่มีลักษณะคล้ายกับเกล็ดงูครับ ขวามือฮะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเห็นแล้ว อ่ะ โอ้โหอลังการงานสร้างเกียร์ระวังนะ ฮึบ เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวก่อน เสียงอะไร แล้วเดินไม่รอไกด์กันเลย เอาเหรอ อะไรเนี่ยฮะ นี่มันป่าแล้วนี่ลูก โอ้โหโนเกียกางเกงจะหลุดตูดแล้วลูก ดึงขึ้นหน่อยเออ ทำไมมันมืดจังอ่ะ โอ้โห เรากำลังจะเข้าอุปสรรคอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาลำบากมากเลยนะฮะ ขอระวังหน่อยนะครับ
พ่อไม่ได้ถ่ายคลิปนะ
ไม่ ถ่ายทำไมล่ะ อัดวิดีโอ <laughs> ไปไประวังระวัง อ๋อตอนนี้เรากำลังจะข้ามนะครับ
อย่าตก
สะพานนาคี ระวังลื่นนะ
ฝนตกมันก็ต้องคือที่
จูจูจูเห็นป้ายไหมเมื่อกี้ห้ามเสียงดัง เอาละครับนี่คือเส้นทางการเดินทางนะครับเข้าป่าอุ้ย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 ยาย่าเมื่อกี้ สไลด์เลยอ่ะ
มันลื่นมาก
โอ้โหเหม็นตดชิบหายโนเกียตดปะเนี่ย
เสียง
อะไรวะ อุ้ยระวังระวัง อ่าดูเด็กๆด้วยดูเด็กๆด้วยจับค่อยๆก้าวนะ ยาย่ายาย่าตามหลังแม่ โนเกียอย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไล่น้องอย่างนั้น เออเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ น้องๆเขานะครับไต่ขึ้นไปขึ้นไปรอตรงนั้นอย่าเพิ่งไปไหน รอตรงนั้น อ่ะ ค่อยๆขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสะพานนะครับ อู้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วทางนู้น ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ป่าลึกเลยครับ เอาไงเด็กๆเฮ้ยมันมีสองทางอ่ะ หนูเกียร์ไปทางนู้นนะเดี๋ยวพวกเกียร์ไปทางนี้
อย่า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 
จะไปทางไหนดี เอาเราว่าน่าจะทางนี้ดีกว่ามาตามมา
พ่ออย่า
อย่าเพิ่งไปไม่ใช่ว่าเลยเข้ามาถึงแปดร้อยเมตรหรอก
ไม่ถึง ยังไม่ถึงเลย อ๋อตรงนี้น่าน่าน่าจะไปปาวาน กินนารี พ่อเชื่อเถอะพ่อเป็นนักเดินป่ามาก่อน เคยเดินเคยเดินป่าไหม
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญเลย ผู้เชี่ยวชาญยังไม่มาเลย เฮ้ย เอาละครับเดี๋ยวรอ รอไกด์เราก่อนนะครับ เหนื่อยไหมครับน้องยาย่า
เขตอุทยาน
เหนื่อยไหมอ่ะ
กลับบ้านได้ไหม
จะกลับแล้วลงลงไปก่อนเลย ลงไปก่อน โอ้โหครับแล้วแล้ว การเดินทางของเราก็มาถึงด่านแรกครับนี่คือน้ำตกกินรี ถึงแล้วครับ เฮ้ยมันมีฝนตกป่ะเนี่ย โอ้โห
หลุมดำไหน
ไหนน้ำอ่ะโอ้อยู่นู่นไงไปข้ามไปข้ามไป นั่นแหละเออโดดแล้ว โดดแล้วเด็กๆโดดเอ้าโชว์สเต็ปหน่อย โอ้โหน้ำตกกินรีนี่เล่นได้เลยนี่เล่นได้เลยไปเล่นเลยนี่ไปเล่นเลย นี่เขาเล่นกันตรงนี้แหละ
ยังไม่ถึงจุดเล่น
อ๋อยังมันอยู่เล่นเหรอ <laughs> โอ้เขาให้ไปเล่นทางนู้นครับตรงนี้เล่นแล้ว แล้วมันมี
โน่นจุดเล่นอยู่ข้างบนโน่น
โอ้ไม่เคยมา อ๋อ สวยงามมากนี่แหละน้ำตกกินรีโอ้สุดยอด อันนี้อันนี้เป็นแค่ชั้นธรรมดานะฮะเราจะไปทางไหน
หนูย่าถอดรองเท้าเลยลูก
เอามา
ย่าถอดรองเท้าเดินเลย ถอดรองเท้าเดินเลย
ถือ เดี๋ยวข้ามมา
อืม
เอาเบล เบล
ย่าใส่กางเกงโนเกียขาด
เอาไปไปทางนี้ไปทางนี้ เอาตามพ่อมา
ไปทางไหน ถอดรองเท้าเลยเด็กๆไง
โอ้โหเราจะต้องเข้าไปทางนี้นะครับเพื่อไป เออเล่นน้ำที่น้ำตกกินรีนะครับแต่ความจริงเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ วันนี้ โอ้โหมีหินใหญ่เลย ห้ามขึ้นบกโอ้มันคล้ายๆกับกินรีครับ รู้แล้วว่าทำไมเขาตั้งว่ากินรีนะฮะเป็น นี่ครับ เป็นเกล็ดเกล็ดคล้ายๆกับกินรี โอ้มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว แต่เอาใครจะเล่น เอาเล่นเลยเล่นเลย นี่นี่ไปเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ นู่นขึ้นไปขึ้นไป
ก็แกะฝั่งเนี้ย
ทิ้งไปเลยทิ้งให้ไม่นู่น โอ้เก่งเก่งไปไปไปเล่นตรงนู้นเลย
ใครก็หาลูกไม่ผม
โอ้โอ้ระวังโนเกียระวัง นู่นเลยไปนู่นเลย ไปครับเรามาถึงแล้วครับ เดี๋ยวยังไงต้อง เอ่อ สัมผัสกับความชุ่มฉ่ำนะครับของน้ำตก กินนรีนะครับน้ำตกกินนรีโอ้ วู้ วู้สนุกไหมวู้ โอ้โหเย็นชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ เย็นชุ่มฉ่ำระวังลื่นระวังลื่น
ยายเย็นป่ะ
โอ้
ลื่นนะเนี่ย ลื่นนะเนี่ยตรงนี้นะฝั่งนี้ลื่นอย่ามานะ
โอ้โหครับ
เย็นมากเลย
มีสไลเดอร์ด้วยสไลเดอร์สไลเดอร์ โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์ตูดตูดตูด <laughs>
มันลื่นนะเนี่ย
โอ้ ตูดโพตูดโพ
มันลื่น เนี่ยลื่นหมดเลย เอาไปเนี่ย ออกไป เอาไปมากันเลย อะไรเด้อ
โอ้โห มื่น มื่นกระโดด
ดากหลุดแล้วดากหลุดแล้ว
เอานาง เอาสามคนสูเนี่ยได้เบิดเลยเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้คือเซ็กซี่ได้เอียนะ ไอ้มันคือเซ็กซี่เลยเอาไม่ไปยังไงเนี่ยโอ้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 นี่ยังเห็นเสื้อชั้นในหอมโอ้ บ้า
เร็ว เร็ว
ใส่มากคนเป็นผู้จัก
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เยี่ยมสิ
เอาไว้หนึ่ง หนึ่งเร็วเร็ว เร็ว หนึ่งสอง โอ้ยมาโซ่เซ็กซี่แถวนี้เลยเนาะนะคุณน่ะโอ้ย เอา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 ไหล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 
ไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้อะไรวะเนี่ย ไหนกิ้งดูดิกิ้งดูดิ โอ้ ว้าว มุมนี้สวย
สวยนะ เป็นไปบ้าง
ยามลง ทานทาน ทาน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 
คุยยายา ยาย่าระวังหัว
ระวังหัวหลุดนะลูก
ว่าพักพักพักเหมือนโดนนวดหลังอ่ะ ตรงนั้นมันเย็นมันเย็นเลย
เหมือนรถนวดหลังแพ้นวดก่อน
ไอ้ไอ้เข็มเจ้ารักเหนียวบอก
บอกว่าแบบนี้